รู้แล้วตั้งแต่สมัยโน้นเนี่ยป้าก็ขายส้มตำ
อ่า
ครกละห้าบาท
อ่า
คิดดูนะว่าแบบสามสิบกว่าปีที่แล้ว ป้าขายครกละห้าบาท มาปัจจุบันป้าก็ยังขายอย่างนั้นอยู่แล้วป้าก็บอกว่า คือป้าเห็นใจอ่ะ คนที่ใช้แรงงานหรือว่าคนที่เหนื่อยๆมาหรือใครที่ต้องเดินทางไกลมาแล้วมาเจอป้าเนี่ย
อืม อืม
ป้าก็จะให้ ป้าก็จะให้กิน
เห็นไหมนี่ไง
ป้าก็จะให้กิน
เออ
แล้วแล้วคือแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือน philosophy หรือว่าปรัชญาของป้าเนี่ย คือป้าบอกว่า ก็ก็ขายห้าบาทมาตั้งนานแล้วอ่ะก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองไม่มีจะกิน ตัวเองก็ไม่ได้ลำบากก็ยังมีจะกินยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่
เออ อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้ใครด้วย เพราะฉะนั้นก็จะขายห้าบาทอย่างเงี้ยต่อไป
พี่อย่างนี้แสดงว่าที่ที่เราพูดกันในเรื่องราวของว่าเออเฮ้ยเมื่อต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นเมื่อมีนโยบายบอกว่าเอาล่ะเพิ่มค่าแรงเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเราบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะไม่เสมอไปก็ได้นะเมื่อเมื่อดูจากทฤษฎีป้าแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้ประกอบการไม่เอาค้ากำไรเกินควรไหมหรือเอากำไรพอประมาณไหม
ไม่รู้นะถ้าในความ
หรือมันไม่ได้ในในหลักเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก
ในในในความคิดเราเนี่ย คือทุกอย่างมันไม่ได้ปล่อยให้เปลี่ยนไปตามกลไกตลาดแบบเสรีจริงๆไง
อืม
ในบางตัวก็ยังมีการควบคุมอยู่หรือเอ่อเอาง่ายๆ
อืม
Modern Trade ทั้งหลาย Lotus Carrefour Big C ทั้งหลายใช่ไหมเขาก็จะเป็นคนที่
ค่ะ เออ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  คุม
คุมราคาขายอยู่ ผู้ผู้ผลิตอย่างเราอ่ะซัพพลายเออร์ที่เป็นผู้ผลิตเนี่ย ก็ขึ้นราคาไม่ได้
อืม
แล้วทำไงอ่ะ คือมันกลายเป็นว่าบางออเดอร์เนี่ยทำเพื่อให้มีเงินมาหมุนแล้วเลี้ยงบริษัทไปได้
ก็คือจริงๆก็ไม่ได้กำไรอยู่แล้ว
ไม่ได้กำไร
อ๋อ
ของทุกอย่างขึ้นราคา ค่าแรงขึ้นราคาทุกอย่าง แล้วถามว่า เนี่ย ราคาขายต้องเท่านี้โดนกำหนดเอาไว้
เออเออเออ
แล้วทำไงอ่ะ
เออก็ต้องเจ๊งอะดิ
ก็คือทำไม่ได้ ก็ก็ไม่ได้ยอมก็คือก็คือไม่ได้เจ๊งแต่ว่าก็ทำไปแค่มีเงินมาหมุน
แล้วทำไม่ได้ทำไงอะ
แล้วก็รันต่อไป
เพื่อให้พนักงานของเรายังอยู่ได้ต่อไป
ถูก ก็คืออาจจะไปได้จากแบบอ่ะออเดอร์ส่งนอกออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ้าวแล้วถ้าเกิดบางคนที่ดิ้นไม่ได้อะพี่
แต่ถ้าในประเทศอ่ะ ในประเทศลำบากมาก
ถ้าคนที่ดิ้นไม่ได้ออกไปต่างประเทศไม่ได้ไงพี่
ก็เจ๊ง ก็เจ๊ง
เออเพราะฉะนั้นอันนั้นคือเราก็จะต้องมองในภาคอุตสาหกรรมนะคุณผู้ชม
ไม่บางครั้งมันต้องมองหลาย ๆ มุมนะ
แต่สำหรับป้าเนี่ยคือป้าเนี่ยสำหรับตัวคนเดียวไง
ใช่
คือคือไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรมากคือแรงก็คือมาจากตัวเองคือเป็นเป็น
อืม
active income ก็คือว่าทำเท่าไหร่ได้อย่างนั้น
อ่ะแต่แต่แต่ถ้าคิดในกรณีของป้าแบบวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์นะ
เออเออเออ เออเออไหนดูซิ
ป้าทำโดยที่หนึ่ง ป้าลืมคิดแรงงานของป้าเองค่าแรง
ว่า อ๋อใช่เออใช่ใช่
ค่าแรงตัวป้า
อ่ะถูกถูกถูก
หนึ่งป้าขาดทุนค่าแรงตัวป้า
อ่ะถูก
สองไม่มีทางที่เขาจะขายห้าบาทได้ เพราะว่าของเราเชื่อว่าป้าก็ให้เยอะเกินจากต้นทุนอยู่แล้วอะแต่นี่คือ
ใช่ มะละกอลูกหนึ่งก็น่าจะเกินแล้วนะพี่
ก็นั่นน่ะสิ
ชามหนึ่งก็น่าจะเกิน
แล้วน้ำตรงน้ำตาลน้ำปลาอุ้ยทุกสิ่งอย่างมันขึ้นหมดอะแล้วป้าสามสิบปีแล้วป้ายังขายห้าบาทอยู่ทำได้ยังไงแต่ก็งงนะว่าป้าไม่เป็นหนี้นะ
เพราะฉะนั้นเราก็
ป้าอาจจะแบบสวนหลังบ้านไง
เออ
อาจจะปลูกเองที่สวนหลังบ้านหรือเปล่า
เปล่า
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าป้าได้มาปุ๊บแล้วป้าก็ไม่ได้ว่าจะไปใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยไง
อาจจะ
ป้าไม่ได้มีความต้องการเกินกับกำลังูตัวเอง
ถ ก เออก็จริง
แล้วป้าก็แต่ว่าสิ่งที่ป้ามีเกินก็คือมีน้ำใจที่มากมายที่จะมอบให้กับให้กับคนที่เป็นลูกค้าป้า
ใช่ นี่แหละ คือ บางครั้งมันก็อาจจะแบบเนี่ยพอป้าเป็นคนที่น่ารักแบบนี้เขาก็จะได้รับการหยิบยื่นจากคนอื่นที่จะมาช่วยเขาหรือที่จะมาแบบ
ถูก เฮ้ยเป็นเราเราเป็นแม่ค้าเราก็ขายให้ราคาทุนอ่ะผักเผือกเนาะ
มอบเนาะ ก็จะ happy กันไป
ใช่ไหม เออเนี่ยแหละนุ้ยอยากให้สังคมเรามีความคิดแบบนี้นะ
อืม อันเนี้ยป้าแกชื่อป้าแดงนะบุญยังพิมพ์รัตน์
ช่วยกันพึ่งพากัน ขายแถวไหนอ่ะ
จรัญสนิทวงศ์สามสิบสามแยกสามลองไปหาป้าดูเพราะว่าป้าจะลดแลกแจกแถมมาก
ก็แต่ก็อย่าไปอย่าไปเอาป้าเยอะ
แต่อย่าไปเอาเปรียบนะอย่าไปเอาเปรียบป้าเดี๋ยวไปถึงแบบโอ๊ยป้าเหนื่อยเหลือเกินช่วยหน่อยอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> เออ เออแหมอยากให้รถเข็นจังเลย
เออ อะ
<laughs> สงสารป้าป้าหา
รายการเขาเลิกไปแล้วไงสมัยก่อน <laughs> ก็ไม่งั้นจะเรียกป้าหาบเหรอแกต้องคอนเซปต์เดิม
เออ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  เดี๋ยวจะเป็นป้ารถเข็น
ไม่ได้
นะคะก็นี่แหละจนจนแต่รวยน้ำใจ
อืม
นะใครจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่
พี่น้องครับ
<laughs> อ่ะมาต่อเรื่องนี้ดีกว่า